ดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงาน energy พลังงานบวกๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามแบบคนน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ สิ่งไหนดีก็แชร์ให้ตัวเองก็ได้นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณนะคะ คนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ ในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายเนาะทุกคนเนาะมาค่ะนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยนะคะ ใครกำลังรอบุญกฐินนะคะของคุณอยู่นะคะ ใครนะคะกำลังรอบุญกฐินกับคุณอยู่ เพราะอะไรเขาต้องรอกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น ใครที่กำลังรอบุญกฐินนะคะ รอรับบุญกฐินจากคุณอยู่ เพราะอะไรเขาถึงต้องรอกับคุณเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ดูตัวตนว่าพวกเขาเหล่านั้นนะคะ เป็นใครนะคะที่มารอบุญกฐินนะคะ ช่วงนี้มีบุญกฐินใช่ไหมทุกคน เขามารอทำไมเขาต้องรอจากคุณด้วยนะคะทำไมเขาต้องรอจากคุณนะคะ มาดูเลยว่าเขาเป็นใครนะคะ ทุกคนนะคะ เขาเป็นคนที่นะคะ โอ้โห คุณให้มาเขาก็ให้กลับนั่นเองนะคะ ใครที่รอเขารอบุญกับคุณคนเดียวนะคะ เขารอส่วนบุญส่วนกุศล เขาเป็นใครคะ เขาเป็นคนที่ไม่เคยนะคะ ไม่เคยมีใครทำบุญให้เขาเลยนะคะ อาจจะเป็นภพภูมิที่ไม่เคยทำมีบุญอะไร แต่ว่าเขาเห็นแสงแห่งบุญในตัวคุณ เขาเห็นแสงแห่งบุญในตัวคุณ เขาก็เลยรอบุญกฐินจากคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะไปทำบุญกฐินทำเล็กทำน้อยมากแค่ไหนนะคะ เขาเห็นแสงบารมีของคุณนั่นเองนะคะ คนที่เขารอจากคุณคือคนที่เขาไม่เคยมีใครทำให้เขาเลยนั่นเองนะคะ ทุกคน เขาไม่ใช่ญาติ เขาไม่ใช่ใครเลยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นแบบสัมภเวสีที่อยู่ข้างทาง ภพภูมิที่อยู่ข้างทาง แล้วเขาเห็นแสงแห่งบุญคุณ เขาก็เลยอยากมาขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ซึ่งบุญกฐินนี้เป็นบุญกฐินที่นะคะ ใครทำแสงบารมีจะเปล่งออร่ามาก และเขาเห็นเขาคุณเดินไปตรงไหน เขาเหล่าภพภูมิ เหล่าสิ่งลี้ลับนะคะ หรือว่าสัมภเวสี เขาก็เห็นแสงบารมีของคุณ เขาเลยอยากได้ขอแบ่งบุญตรงนี้ให้เขาบ้าง นั่นเองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจดีนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ เป็นเหล่าภพภูมินะคะ ที่นะคะ เขาไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ เขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะคะ อาจจะอยู่บริเวณข้างบ้านกำแพงคุณ หรือว่าอาจจะอยู่บนถนนนะคะ เขาอยากบอกกับคุณอย่างไรคะ อุ้ยทุกคนนะคะ นะคะ ทุกคน เขาโดดเดี่ยวมากนะคะ เขาโดดเดี่ยว เขาไม่มีแทบเสื้อผ้าใส่ เขาโอ้โห เขาทรมานมาก ไม่มีใครมองเห็นเขาเลย เขาอยากจะสื่อกับคนนั้น เขาอยากจะสื่อกับคนนี้ ถ้าคุณได้สื่อกับแม่หมอแล้ว นะคะ ถ้าคุณได้เจอแรนดอมนี้ ไม่ว่าคุณเป็นใครที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ ถ้ามีบุญกฐิน ขอให้คุณนะคะ ส่งบุญกฐินนี้ อธิษฐานแผ่เมตตาให้ภพภูมิสิ่งลี้ลับ ผีข้างทาง หรือว่าอะไรนะคะ แผ่ให้เขาด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เขาทรมาน เขารู้สึกว่ามีคุณคนเดียว เหมือนแม่หมอเนี่ย เหมือนบอกแม่หมอด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่หมอก็ต้องทำด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างก็ต้องให้แม่หมอทำด้วย ไม่ใช่ว่าแม่หมอมาอ่านแล้ว แม่หมอไม่ทำนะคะ ก็ต้องทำด้วยนะคะ เพราะเขามาบอกถึงขนาดนี้ เขารอมาช้านานที่จะมีนะคะ บางสิ่งบางอย่างมาช่วยให้เขาได้รับบางสิ่งบางอย่าง ได้รับแสงบารมี ได้รับแสงแห่งบุญ เหมือนคนอื่นได้รับ เหมือนที่ คุณแผ่ให้ญาติคุณแผ่ให้คนนู้นคนนี้ แต่นะคะ เขาบอกว่าขอนิดนึงก็ยังดี ให้เขาได้รับหน่อยนะคะ เขาทนทุกข์ทรมาน เขาไม่มีข้าวกิน เขาแบบ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคน เสื้อผ้าก็แทบไม่มี เมื่อคุณนะคะ ทำบุญกฐิน หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับช่วงบุญกฐินนี้นะคะ ให้คุณแผ่ให้เขาบ้าง ถ้าเขา รับ บุญเขารับยังไม่ถึง ให้แปลงบุญนั้น ให้แปลงเป็นอาหาร หรือเครื่องนุ่มห่ม ให้เขาได้รับภายในทันทีนะคะ พูดอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเขารับบุญกุศลของคุณเนี่ย เขาอาจจะรับแรงของเขายังไม่ถึง เพราะว่าแรงของเขาน้อย คุณก็บอกว่าถ้า เขาไม่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้ทันที ก็ขอให้บุญกุศลนี้แปลงเป็นเสื้อผ้าหรืออาหารให้เขาได้รับในทันทีนะคะ พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางทีบุญเขามาไม่เขาอยากจะเข้ามารับอะค่ะ นะคะ คุณก็เอ่ยไปเลยว่าสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นภพภูมิสัมภเวสี ผีที่ไม่มีญาติ นั่นแหละค่ะนะคะ ผีข้างถนน ผีข้างกำแพง ที่กี่ภพกี่ชาติแล้วนั่นแหละค่ะนะคะ เขาไม่ได้ทำร้ายคุณนะคะ เขาแค่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ เพราะเขาทรมาน อาจจะอยู่ข้างกำแพง อยู่ข้างถนนนะคะ ซึ่งแบบว่าเมื่อเขาเห็นแสงแห่งบุญของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ เมื่อนะคะ อันนี้เราบอกเลย นะคะ เขาบอกว่านะคะ สิ่งที่เขาเจอคุณนี่แหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขาเผชิญปัญหามาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพยายามสื่อกับคุณ แต่สื่อยังไงก็สื่อไม่ได้สักทีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นครั้งใหญ่หลวงที่เขาสื่อกับจูนกับคุณติด นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือครั้งแรกที่เขาได้สื่อกับคุณติดนะคะ ทุกคน นะคะ แล้วนะคะ บุญที่ยิ่งใหญ่คือบุญมหากุศล บุญกฐินนะคะ ถวายอะไรก็ได้นะคะ ถ้าคุณจะถวายดีๆนะคะ คุณอยากถวายอะไรก็ได้ ถวายแก้วน้ำนะคะ บุญกฐินคุณอยากถวายน้ำ ถวายอะไรนะคะ ถวายเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่อุ้มบาตร เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่พระอุ้มบาตรอุ้มบาตรนะคะ อุ้มบาตรใช่ไหมทุกคนนะคะ ใช่ไหมคะนะคะ ถ้าคุณถวายบาตรใส่พระก็เหมือนคุณถวายกองบุญอันใหญ่เลยทุกคนกองบุญอันใหญ่มากๆนะคะ หมายถึงบาตรใส่พระคืออุ้มเงินอุ้มทองนั่นเองแล้วก็แผ่ให้เทวดาของคุณ แต่อย่าลืมแผ่ให้ภพภูมิผู้ผีปีศาจที่อยู่ข้างทางนั่นเองนะคะ นี่คือบุญกุศลครั้งใหญ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือบุญกุศลครั้งใหญ่ที่นะคะ เขารอคอยมานาน ถ้าคุณทำให้เขาแบบนี้ เขาจะมีความสุข เขาจะได้รับพลังสิ่งดีๆ เขาอยากไปผุดไปเกิด เขามีบุญสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่เขามาบอกนะคะ เขาอยากไปผุดไปเกิดเหมือนกัน นะคะ นี่คือพลังงานของเขา ถ้าเขาได้รับบุญตรงนี้แล้ว สิ่งที่เขาจะได้รับคือพลังงานออร่าแสงสว่าง แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น การทำบุญเนี่ยมันช่วยชีวิตช่วยวิญญาณได้หลาย ต่อค่ะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 เขามาขอบคุณคุณนะคะ เขาอยากนี่คือสิ่งออร่า คุณคือคนที่จะมาปลดปล่อยเขาให้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น เมื่อคุณปลดปล่อยเขาให้ไปสู่ในชีวิตที่ดีขึ้น เขารอมานับภพนับชาติไม่ถ้วน คุณดูเลย แล้วเมื่อคุณได้ทำบุญกฐินครั้งนี้คือบุญกฐินครั้งใหญ่ในชีวิต เหมือนคุณได้ปลดปล่อยชีวิตหลายล้านดวงเลยนะคะทุกคน เหมือนทั้งเทวดาทั้งแบบเจ้าเกณฑ์ชะตา ทั้งพูดผีปีศาจผีชั้นต่ำผีเชื้อโรคภพภูมิเปรตอสุรกายต่างๆ ที่เขามารอรับบุญกฐินจากคุณ นั่นเองนะคะทุกคน ทุกคนนะคะโอ้ทุกคนเราก็จะทำเหมือนกันนะคะรู้ ทุกคน นับจากนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะได้รับความสุขมา ก เหมือนคุณมาปลดปล่อยชีวิตอีกหลายล้านดวง และตอนนี้นะคะ เขาบอกว่านะคะ เมื่อเขาได้รับแล้วแน่นอนเขาก็ให้มาให้กลับไม่โกงนะคะ คุณก็จะมีความสุขเหมือนกันนะคะ คุณเป็นเหมือนเจ้าชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เขารอคอยมานาน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณกับเขามี relationship กัน เชื่อมต่อมีสายยานแห่งยานพิเศษบางสิ่งบางอย่าง เชื่อมต่อถึงกันได้นะคะ และตอนนี้นะคะ มันเชื่อมติดกันแล้วนะคะ เขาแค่รอจากคุณแค่นั้น เขารอบุญกุศลจากคุณถ้าคุณทำในช่วงนี้บุญกฐินนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ ก็คือเขาจะได้ไปผุดไปเกิดไปในสิ่งที่ภพภูมิที่เขาต้องการ ไม่ว่าคุณจะถวายอะไร ไม่ว่าคุณจะถวายบาตรนะคะ ถวายธูป ถวายเทียน ถวายอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาได้รับทั้งหมด เขาไม่มีนามหรอกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัมภเวสีไม่มีญาตินั่นเองนะคะ และอย่าลืมนะคะ บุญกฐินก็อย่าลืมทำให้เทวดาของคุณด้วยนะคะ ทำให้พ่อแม่คุณด้วยนะคะ ที่ล่วงลับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เขามีความสุขมากค่ะ ที่เขาได้จูนติดกับคุณนะคะ เมื่อคุณได้ดูตอนนี้แสดงว่าพลังงานของคุณกับเขาจูนติดกัน แต่ถ้าคุณไม่ได้ดูวันนี้หรือผ่านไปอีกเดือน2เดือน นั่นแสดงว่าพลังงานของคุณกับสัมภเวสีที่เขามาขอความช่วยเหลือกับคุณเพิ่งจูนติดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือบุญบารมีอันใหญ่หลวงนะคะ บารมีใหญ่มากนะคะ เขามาบอกว่านะคะ เมื่อเขาได้รับแสงแห่งบุญของคุณ นี่คือบุญ มีหลายคนมาขอบุญกับคุณนะคะ ไม่ว่านะคะ เป็นสัมภเวสีนะคะ ที่ไม่มีญาตินะคะ แล้วก็เป็นญาติคุณ เป็นบุพการีคุณ เป็นหลายๆอย่างนะคะ มีหลายคนมาขอกับคุณ เพราะเขาเห็นแสงบารมีของคุณนั่นเองนะคะ แต่ที่แน่ๆ เราบอกเลยนะคะ คนที่มาขอบารมีจากคุณนะคะ ช่วงในบุญกฐินนี้ คนที่ขอรอบุญกฐินจากคุณนี้เยอะมากนะคะ เพราะแสงบารมีของคุณมันเยอะเหลือเกิน นั่นเองค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ดวงตาที่3 เพราะอะไรคะ เพราะว่านะคะท่านท้าวจตุโลกบาลนะคะพญายมนายนิริกบาลเปิดประตูให้เขาได้เชื่อมต่อกับคุณนั่นเอง เปิดประตูนะคะแห่งดวงตาที่3ให้นะคะ บางสิ่งที่มหัศจรรย์ไหมทุกคนมีแต่ไพ่ดีๆนะคะเขาเป็นเทพนะคะบางคนอาจจะเป็นแบบเขาผูกพันธนาการด้วยบางสิ่งด้วยบางอย่างนะคะดูดีคะเขาไปผุดไปเกิดแล้วพญายมราชนายนิริยบาลท่านเปิดดวงตาที่3ทุกคนมันจะมหัศจรรย์ไหมไพ่อะไรจะดีขนาดนี้เราสับไพ่แล้วนะคะเปิดดวงตาที่3ให้เราอ่านไพ่ให้กับทุกคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะเพื่อให้ได้ตื่นรู้ให้เข้าใจว่าอย่ากลัวเขาเลยนะคะมีทั้งผู้ดีไม่ดีก็อุทิศให้เขาไปแล้วเขาจะตอบสนองคุณมาเองนั่นเองนะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้วิบากกรรมขนาดไหนคุณก็ไม่จมนะคะคุณจะเหนือปัญหาเลยค่ะนะคะเราบอกเลย ต่อค่ะ ทุกคน ทุกหนึ่งเหรียญรู้ไหมว่าเขาจะให้อะไรคุณเป็นการตอบแทนเขาจะมอบทรัพย์สินทุกอย่างนะคะที่พลังที่อำนาจของเขามีไม่ว่าจะเป็นเทวดาของคุณอะไรก็ตามนะคะมีทั้งเทวดามีทั้งเจ้าเกณฑ์ชะตามีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาประจำตัวคุณนะคะเทวดาประจำตัวคุณและเทวดาที่เป็นใหญ่ที่สุด นะคะนี่ก็ได้รับจากคุณนะคะญาติของคุณก็ได้รับจากคุณนะคะเหล่าต่างๆได้รับจากคุณหมดเพราะตอนนี้ดวงตาที่3ของคุณได้เปิดแล้วแสงพลังแห่งบารมีของคุณล้นเหลือและอะไรเขาจะทุกคน นี่คือโชคลาภที่คุณจะได้รับเราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามาขอจริงๆแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่แสงบารมีคุณออร่าไหมคะสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาคุณให้เขาแบบไหนคุณจะได้อย่างนั้นคุณให้เขาเขาก็ให้คุณนี่คือเขาได้รับเต็มๆไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เขาจะมอบให้คุณทุกคน ทุกคนนี่คือตัวตนของเขานะคะเขานี่คือตัวตนของเขาเขากำลังจะไปเกิดใหม่ถ้าได้รับบุญกฐินจากคุณในครั้งนี้เขาจะไปสู่ในภพภูมิใหม่ ชีวิตใหม่ๆนะคะภพภูมิที่เขารอมันเนิ่นนานสู่ภพภูมิบางทีไปเกิดด้วยซ้ำสิ่งที่คุณได้มาเขารอคอยคุณมานานคุณรู้ไหมว่าเขารอคอยคุณมาปลดปล่อยเขานานแค่ไหนนะคะนี่คือเขารอคุณมานานคุณทุกคนนะคะและนะคะเขาได้รับแล้วเขาจะมอบสิ่งใดนะคะเขาขอบคุณคุณนะเขามาขอบคุณคุณนะคะนี่คือแสงที่เขาได้รับนะคะและสิ่งที่เขาได้รับเมื่อเขาได้รับนะคะเขาบอกว่า นะคะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ ถึงจะได้เขาถึงจะได้บุญกุศลนี้นะคะคุณอย่าเอ้ยฝากหน่อยไม่ต้องฝากนะคะเขาต้องการให้คุณอุทิศให้เขาโดยตรงห้ามมีการฝากนะคะต่อค่ะนะคะคุณจะได้รับสิ่งใดจากเขาคะเมื่อเขาได้รับผลบุญจากคุณแล้ว ทุกคน ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะบังเกิดขึ้นตามที่คุณปรารถนามีทั้งเด็กน้อยเข้ามานะคะไม่ว่าชัยชนะที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะสู้ปัญหาที่คุณเจอหนักหน่วงมานะคะคุณก็ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะผลตอบแทนนะคะที่เขาส่งต่อมาให้คุณเมื่อเขาได้รับบุญกุศลกับคุณ นะคะ สิ่งที่ผลตอบแทนนะคะความพ่ายแพ้ชัยชนะต่างๆที่คุณอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมานะคะเขาก็จะทำยังไงคะนะคะปัญหาที่คุณเจอมาเมื่อคุณทำให้เขาแล้วปัญหาต่างๆนะคะความพ่ายแพ้ต่างๆที่คุณสู้อยู่คนเดียวนะคะเมื่อคุณทำบุญให้เขาแล้วคุณมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคน แล้วเขามันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือปัญหาอุปสรรคที่คุณเผชิญมาคุณสู้อยู่คนเดียวเมื่อคุณช่วยเหลือเขานะคะเขารอบุญกฐินจากคุณสิ่งที่เขาจะมาบอกคุณว่าปัญหาที่คุณเจอเดี๋ยวคุณจะได้รับการแก้ไขนะคะเมื่อคุณทำบุญกฐินให้เขาแล้วปัญหาที่คุณเจอที่คุณสู้อยู่คนเดียวเดี๋ยวคุณจะได้รับการแก้ไขนะคะการแก้ไขนะคะในด้านการเงินนะคะคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านการเงินคุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆนะคะในการลงทุนทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างการทำนะคะการทำบุญทำทานที่คุณอุทิศให้เขายังไม่ต้องบอกใครนะคะไม่ต้องบอกใครนะคะเวลาเอ่ยชื่อถึงเขานะคะคุณเอ่ยก่อนนะเอ่ยนามคุณก่อนนะคะว่าชื่อนู่นชื่อนี่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่ต้องไปบอกใครบอกว่าอุ๊ยฉันอุทิศให้เขาแล้วฉันหวังอย่างนี้นะคะอย่าหวังการตอบแทนเดี๋ยวเขาจะตอบแทนคุณมาเองนะคะไม่ต้องหวังขอเมื่อเราทำบุญให้แล้วขอให้เรามั่งคั่งร่ำรวยไม่เอาแบบนี้นะคะไม่ต้องพูดแบบนี้นะคะทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะอย่าไปหวังผลตอบแทนนะคะต่อค่ะ และสิ่งที่คือ อย่าไปบอกใครอย่าหวังสิ่งตอบแทนเดี๋ยวสิ่งนั้นจะมาหาคุณเองเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะคุณเจอปัญหาอุปสรรค5ดาบคุณเคยเจอปัญหา อุปสรรคปัญหามากมายก่ายกอง บางสิ่งบางอย่างไม่กล้าบอกใคร และการทำบุญของคุณ คุณก็ใส่ซองหรืออะไรทำอะไรก็ไม่ต้องไปบอกใครหรอกค่ะนะคะ และก็ไม่ต้องหวังว่าเอ้ยฉันทำแบบเนี้ย ฉันต้องการแบบอุ๊ยฉันต้องการแบบถูกลอตเตอรี่ ฉันต้องการแบบให้ฉันหลุดพ้น มันคือจังหวะชีวิตค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณทำให้เขาแล้วคุณจะเห็นผลวันนี้2วัน ไม่ใช่นะคะทุกคน มันขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิต เราบอกเลยแสงสว่างชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนี้ โชคลาภก้อนใหญ่จะมาหาคุณภายในเดือนตุลาคมนี้แน่นอน คุณดูดิคะ The Star The Sun นี่คือ คุณให้เขาไป เขาก็ให้คุณกลับ คุณดูดิคะ โชคลาภแล้วชีวิตของคุณมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ดวงตาที่3เปิดแล้ว นั่นเองนะคะ เปิดให้คุณได้รับเหมือนกัน เมื่อคุณเปิดเขาก็เปิดเหมือนกัน นั่นเองนะคะ เพราะคุณอย่าลืมว่า มีคนรอบุญกฐินนะคะ บุญบารมีจากบุญกฐินที่คุณทำให้เขามีเยอะมากมายเหลือเกินนะคะ อย่าท้อ อย่าคิดถึงแต่อนาคตนะคะ อย่าคิดถึงแต่เป็นผู้ได้นะคะ อย่าคิดถึงแต่ตัวเองเป็นผู้รับ การเป็นผู้ให้มีความสุขกว่าการเป็นผู้รับนะคะ การได้แบ่งปันขนมเนี่ย เราแบ่งปันให้คนสักคนหนึ่งอ่ะ คุณรู้ไหม คุณไม่รู้หรอกว่าการที่เราแบ่งขนมหรืออะไรให้ใครสักคนหนึ่ง บางที ขนมชิ้นนั้นอาจจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดแสนวิเศษสำหรับเขา แต่สำหรับเรามันก็คือขนม ชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ บางคนอ่ะ มันมีความรู้สึกแตกต่างกัน เพราะอะไรเราถึงบอกว่า ขนมชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นบาง ขนมที่วิเศษสำหรับเขา เพราะบางทีเขาอาจจะยังไม่เคยกินขนมชิ้นนี้มาก่อน บางทีเขาไม่มีโอกาสที่ได้ลิ้มรสอาหารดีๆแบบนี้เลย นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขของเราไม่เท่ากันนะคะ อย่ารอนะคะ ลงมือทำนะคะ สิ่งที่คุณทำไป เราบอกเลยมันเห็นผลแน่นอน เหมือนเราเนี่ย เราไม่เคยหวังนะคะ แต่เราจะคิดว่า เฮ้ย เนี่ย อีกสิ้นเดือนเนี้ย สิ้นปีเนี้ย ฉันจะต้องทำแบบนี้ แบบนี้ เรามีเป้าหมายของเรานะคะ เราจะแบบว่าไม่รอคอยรอเงินจากถูกลอตเตอรี่อย่างเดียว เป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะอย่าลืมว่าคนร้อยล้านคน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำ และที่สำคัญทำสมาธินะคะ นั่งสมาธิให้ตัวเองมีบารมี บารมีจะช่วยทุกอย่าง ปลด โรคภัยไข้เจ็บ การนั่งสมาธิปลดโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปลดเปลื้องโรคภัยไข้เจ็บ ปลดเปลื้องเรื่องหนี้สินได้ อันนี้เราเจอกับตัวเรา แต่ใช่ว่าทุกคนจะตื่นรู้เหมือนเรานะคะ ถึงเราจะพูดปากฉีกยังไง แต่ถ้าคุณจิตใจคุณยัง ไขว่คว้ามีแต่ความบอกขอรอเงินรอเงินแต่คุณไม่นั่งทำอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีมานะคะเพราะฉะนั้นสวดมนต์ภาวนา ถวายพรให้กับพระ เราขออะไรรู้ไหมเราขอให้เรามีสติปัญญาอยู่กับตัวเองขอให้เรามีบารมีเท่านี้เองค่ะแล้วเราบอกว่า ถ้ามีวิบากกรรมมากก็ขอให้เปลี่ยนจากมันมากๆให้กลับเป็นน้อยลงผ่อนเบาลงนะคะแค่นั้นเองนะคะแล้วเราก็ขอให้เรามีบารมีทุกวันทุกวันขอให้เรามีสติอยู่กับตัวเองทุกวันไม่โกหกใครสิ่งที่เราจะช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนได้ก็คือนี่แหละค่ะการแบ่งบุญให้กับทุกคนแบบนี้แหละที่เรามาอ่านไพ่นะคะ เราอยากอ่านให้ทุกคนได้ตื่นรู้ได้ไม่งมงายแต่ถ้าคุณจูนติดเมื่อไหร่ชีวิตคุณจะพุ่งเหมือนแม่หมอนั่นเองคุณจะขายของดีเพราะว่าพลังงานแม่หมอเป็นพลังเราบอกเลยว่าพลังงานเป็นเราเป็นพลังงานที่ ดีแค่นั้นจ้ะต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน แล้วนับจากนี้นะคะถึงคุณไม่หวังเขาก็จะให้เห็นไหมคะเห็นไหมการทำอะไรอย่าหวังสิ่งตอบแทนนะคะไม่มีของฟรีไม่มีในโลกนะคะเราบอกเลยของฟรีไม่มีในโลกจงพอเพียงนะคะเรียนรู้การพอเพียงแล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองทุกสิ่งทุกอย่างความมิ่งมงคลรวยรวยเหลือเหลือรวยล้นล้นรวยฉ่ำฉ่ำรวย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 เพราะการเป็นผู้ให้ของคุณให้กับมนุษย์ด้วยนะคะให้กับมนุษย์สมมุติว่าคุณทำทานให้กับสัมภเวสีเทวดาทุกอย่างแล้วแค่คุณยื่นขวดน้ำให้ คนที่อยู่ในโรงทานอะ ดื่มแค่เนี้ย บุญกุศลนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเหมือนกันตอนยื่นให้เขาก็บอกว่าขอให้ลูกมีบารมีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยเราจะยื่นให้เขาแต่ละคนเรายื่นขนมให้นักศึกษานะ เวลา เราไปทานข้าวกับนักศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยื่น เวลาเราออกเงินให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขอให้สิ่งที่เราช่วยเขาเนี่ยให้เรามีบารมียิ่งขึ้นนะแต่ก่อนเราไม่เคยพูดแบบนี้เลยนะเราจะแบบอีกมุมหนึ่งเลยนะคะทุกคนต่อค่ะ ทุกคน นะคะแล้วคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตนับจากนี้แสงสว่างในตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณเป็นคนที่มีความเป็นเพศแม่สูงมีความเป็นคนที่จิตใจดีสูงมีพลังงานอยู่ในตัวเป็นคนที่ธรรมะถือศีลภาวนานั่นเองค่ะ แล้วอะไรล่ะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่มันปิดตาคุณอยู่คุณจะหลุดพ้นไหมคะนะคะกระจกที่ส่องถึงคุณเราบอกเลยนะเราทายได้เลยว่าหลุดพ้นนะคะเพราะบุญกฐินนี้เป็นบุญที่ใหญ่ค่ะ ทุกค นนะคะไม่หลุดพ้นได้ไงคะนะคะ แต่ว่าเราบอกเลยนะคะไม่เกิน2เดือนค่ะไม่เกิน2เดือนนะคะบางคนแต่ถ้าบางคนจูนติดกับแม่หมอนะไม่เกิน2วันยังได้เลยค่ะไม่เกิน2วันไม่เกิน7วันคุณก็ได้ทรัพย์ได้โชคเลยไม่เกิน7วันนี้นะคะแต่ถ้าใครจูนติดกับแม่หมอแม่หมอไม่เกิน7หรือ8วันแต่ถ้าใครจูนไม่ติด2เดือนค่ะเราบอกเลย แต่ถ้าใครยิ่งจูนไม่ติดอีก2ปีค่ะ แต่ถ้าใครจูนติดนะ 7-8 วันก็ได้แล้วนะคะทุกคนนะคะแล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคนนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากนะคะ คุณเห็นไหมตอนนี้คุณโดนปิดหูปิดตาปิดทุกอย่างแต่แสงสว่างที่คุณทำให้เขานะคะมันจะนำพาให้คุณได้มองเห็นโอกาสใหม่ๆนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากเป็นใครในอนาคตคุณตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะและนี่คือการหลุดพ้นคุณก็หลุดพ้นออกจากเห็นไหมคะ8ดาบแล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากที่คุณใฝ่หามานานว่า อุ้ยฉันอยากหลุดพ้นอย่างงู้นอย่างนี้มันถึงเวลาคุณแล้วเราบอกถ้าคุณจูนติดไพ่แรนดอมนี้นะคะขึ้นติดกับแม่หมอนะไม่เกิน7วันหรือ8วันคุณจะได้ทรัพย์ได้โชครวยล้นๆรวยเหลือๆนะคะไม่ว่าคุณทำบุญกฐินอย่างช้า2เดือนหรือ2อาทิตย์นะคะ ช้าสุดเลยนะเอาแบบลาดเลยนะคะลาดเยียเลย2ปีนะคะ <laughs> 2ปีนะคะทุกคนแต่ที่แน่ๆชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีก้าวสู่บัลลังก์ก้าวสู่แห่งราชาราชินีนะคะขออีกใบได้ไหมคะ ทุกคน The Emperor คุณจะมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้ชายจะเป็น The Emperor เลยค่ะนะคะความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะคุณจะเป็นต้นตระกูลรากเหง้าของต้นตระกูลคุณนี่คือพระอาทิตย์ดวงพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นนะคะแสงพระอาทิตย์ใหม่กำลังขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือชีวิตใหม่ของคุณเหมือนกันเมื่อคุณมอบชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆให้เขาสิ่งที่คุณจะได้รับรวยเหลือๆรวยล้นๆ The Emperor ไม่รวยได้ไงคะขึ้น The Emperor บางคนนะคะจะได้เดินทางไกลนะคะจะมีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวทางไกลเงินมันเหลือขนาดนี้จะไม่ไปเที่ยวทางไกลได้ไงคะเตรียมตัวเจอเฉลิมฉลองนี่คือการเฉลิมฉลองอาจจะเฉลิมฉลองบุญกฐินก็ได้นะคะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะนะคะ ทุกคน เราว่าจะปิดแล้วนะคะ แต่ไพ่เขาอยากออกมานะคะ ไม่ว่าคุณนับจากนี้คุณเป็น The Emperor แล้ว เมื่อคุณเป็น The Emperor อย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมนำบุญกุศลนี้ไปเผื่อแผ่ให้คนอื่น เงินที่ได้มามันต้องมีการถ่ายเท อย่าเก็บไว้นะคะ อย่าเหนียว มันจะมีการถ่ายเท เมื่อมันมีการถ่ายเท มันก็มีช่องว่างให้เราเติมเข้าไป จริงไหมคะ ไม่ใช่คุณได้รับเงินตรงนี้แล้ว สมมุตินะ คุณได้รับเงินก้อนเยอะก้อนใหญ่นะคะ พลังจากบุญกฐินของคุณนี่แหละ ส่งผลให้มีบางสิ่งบางอย่างหนุนนำให้คุณได้รับอะไรเยอะๆ หรือสิ่งที่คุณรอคอย คุณอยากมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยการทำบุญกฐินครั้งนี้นะคะ สิ่งดีๆ มันจะเข้ามาหาคุณ 1,000,000%อย่างช้า เราบอกเลย อย่างช้าสุดนะ 2 ปี อย่างเลื่อนลงมา 2 เดือนนะคะ เร็วสุด 7 หรือ 8 วัน นั่นเองค่ะ นี่คือใครที่รอบุญกฐินจากคุณ เราบอกแล้วนะคะว่านะคะ เป็นสัมภเวสีผีไม่มีญาติ ภูตผีปีศาจผีชั้นต่ำผีเชื้อโรคและเทวดาของคุณ มีหลายคนที่รอ คุณเอ่ยไปเลย แต่ที่สำคัญอย่าลืมแผ่ให้สัมภเวสีผีไม่มีญาติด้วยนะคะ เพราะเขาจูนติดพลังงานของคุณ เขาเห็นแสงออร่าในตัวคุณ นั่นเองค่ะ และถ้าคุณได้เจอคลิปนี้เร็ว แสดงว่าสัมภเวสีหรือญาติของคุณ หรือใครก็ตามที่เขามีญาณ มีสายญาณพิเศษกับคุณนะคะ เขาสื่อถึงคุณได้ในช่วงเวลานั้น อาจจะผ่านไปปี 2 ปี คุณเพิ่งมาเจอคลิปนี้ก็แสดงว่าญาณนั้นส่งถึงคุณในช่วงนั้น นั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรับปังๆไปเลยค่ะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เงินไหลเข้า เงินไหลเข้าเมื่อเข้ามาก็ต้องถ่ายออกไปบ้างนะคะ เพื่อให้ได้รับตรงช่องว่างนั้นให้มีช่องว่างให้ได้เติมเข้าไปอีกนั่นเองนะคะ แม่หมอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ